นะครับก่อนจะซื้อจะขายกัน
สวัสดีครับพ่อแม่น้องนะครับวันนี้ก็
จะได้ไม่มีปัญหาตามหลังมานะครับในส่วนของการซื้อการขาย
เสาร์วันอาทิตย์นะครับที่ 31 มกราคมนะครับ
ครับได้ซื้อได้ขายแล้ว
สัปดาห์สุดท้ายของเดือนแรกของปีครับ
นะครับจะจ่ายเงินใจครับนะครับซื้อขาย
วันนี้กับพาพี่น้องมาอยู่ที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเทื่อมมือเก่านะครับ
พี่น้องซื้อได้ขายต้องเห็นหนังสือสัญญาซื้อใบซื้อขายนะครับ
ทุกเสาร์วันอาทิตย์นะครับเพิ่นมีตลาดนัดโคกระบือนะครับว่าจะเป็นควายเป็นวัวนะครับ
เป็นสำคัญที่เขามาซื้อนะครับ
เพิ่นมาแลกเปลี่ยนซื้อขายกันนะครับอำเภอผือจังหวัดอุดรธานีนะครับ
จะจ่ายเงินจ่ายคำกันเท่านี้ก็ดีนะครับเงินคำเป็นสิ่งสำคัญนะครับ
เดี๋ยวให้นี่ตั้งไหนสิเขาไปสอบถามราคาควายให้
มีหลักมีฐานเอกสารนะครับ
พี่น้องเบิ่งคือเก่านะครับว่าเพิ่น
ที่ต้องไปพี่น้องไปใช้มาใช้ต้องมีหลักมีฐานนะครับเกี่ยวกับเงินกับคำ
อาจสิ มีราคาตั้งไหนแน่นะครับสำหรับอาทิตย์นี้นะครับแต่ว่า
ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญนะครับ
นี่ครับบรรยากาศในมื้อเช้านะครับนี่
ที่ไหนที่ ถูกต้องนะครับ
พาพี่น้องไปเบิ้งนะครับ
ในส่วนของตลาดนัดโคกระบือเทียมนะครับ
คึกคักนะครับอากาศบรรยากาศในมื้อเช้าคึกคักคือเก่านะครับ
ทุกท่านช่วงเช้าที่มาช่วยบริการในส่วนของค่าหนังสือสัญญาหรือใบซื้อขายนะครับ
คนหลายคือเก่านะครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับผม FC นะครับนี่น้อง FC นะครับ
ตลาดขอขอบคุณล่วงหน้าเป็นอย่างสูงนะครับ
สวัสดีครับเป็นคนติดตามให้ท่านขอบคุณหลายครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ทางตลาดจะอยู่ได้นะครับหรือว่าจะประกาศได้ก็คือต้องได้รับความร่วมมือจากพ่อแม่พี่น้อง
<laughs> มื่อนี้ก็อากาศเย็นนะครับนี่บรรยากาศในมื้อเช้านะครับ คึกคักคือเก่านะครับสำหรับอาทิตย์นี้นะครับนี่
ทุกท่านนะครับที่เขามาค้ามาขาย
เดี๋ยวตั้งไหนจะเข้าไปสอบถามราคากันครับผม
เพราะว่าท่านนะครับช่วยกันทางตลาดขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ
โอ้มาเบิ้ งตัวนี้กันครับนี่บักใหญ่เลยครับนี่ของไผครับนี่
ที่ช่วยในส่วนของค่าบริการช่วงเช้า
ของพี่บ่ โอ
ครับซื้อขายกันแล้วนะครับบางท่านนะครับอาจจะค้างเงินค้างคำกันนะครับขอให้พ่อแม่พี่น้องนำ
้ พอพันมาบ่เลยครับจักปีเลยครับพี่
3 ปีกับอีก 7 เดือน
บัตรประจำตัวประชาชนมาทั้งสองฝ่ายทั้งผู้ซื้อและผู้
โอ้เชื่อสายมากเลยครับตัวนี้
ตัวนี้ลูกเบิ้ม
ขายนะครับ
ลูกเบิ้ม
ให้เจ้าหน้าที่ตลาดได้ลงบันทึกหลักฐานไว้ให้ท่านแลกเบอร์โทรกันไปนัดจ่ายกัน
โอ้ มีซื้อป่ะพี่
อันนี้โบ้ 100 ล้าน
เมื่อไหร่จังไหนนะครับบางท่าน
โบร้อยล้าน
อาจจะ
โอ้มี
ลูกไส้เบิ้ม
ลูกไส้เบิ้มป่ะพี่
ถือเงินมาบ่ครบหรือว่าจะซื้อเพิ่มซื้อเติม
เอามาจับ อาจารย์เนี่ย
โอ
กันไปนะครับ
มาจะยานขึ้นอะไรไหม
้
ก็ของ้างกันไว้เมื่อนั้นเมื่อนี้กันไปแลกเบอร์โทรกันไปยุคนี้สมัยใหม่แล้วนะครับ
ดูเด้อเบิ้งพี่น้องเบิ้งเบิ้งเบิ้ง สูงเท่าไหร่ครับนี่
สูง 158ครับ
ติดต่อกันได้ง่ายนะครับ
158
การค้าการขายจะได้ไม่มีปัญหาเพื่อความสบายใจทั้งสองฝ่าย
อ๋อเบิ้งดู
ถึงมา
นะครับหนังสือสัญญาเป็นสิ่งสำคัญนะครับเอกสาร
บ่ถึงครับบ่ถึง ร้อย
เก็บไว้ให้ครับ
เอาพี่ก็ได้ร้อยเอาพี่
อ้วนขึ้นบ่
เดี๋ยวนะครับโอ้เป็นไง เกือบฮอดนะครับบ่ถึงเกือบฮอดร้อย
ขายกันไปนะครับ
โอ้ฮอดอยู่ครับ 158พุ่นละ
นะครับนำเงินนำคำใจเย็นๆไม่ต้องรีบร้อนนะครับไม่ต้องรีบร้อนทางตลาดเปิดให้ซื้อขายกันเมื่อเลยนะครับตั้งแต่ที่รถไปให้ได้ขายนะครับ
156 ประมาณนี้ครับ 3 ปีแล้วที่ครับนี่
ครับ3ปี 7 เดือน
ครับใจเย็นๆนะครับนำเงินนำคำ
3 ปี 7 เดือนโบ้ร้อยล้านที่ครับ
หาอยู่เรื่อยๆนะครับถอยหลังไปแล้วนะครับ
เอามาเปิดพี่น้องเบิ้งมานี่
ผ่าน
เปิดไลฟ์ในตัวนี้
นะครับเป็นปัญหาอีกแล้วครับเพราะว่าท่านรีบนะครับอย่ารีบนะครับอย่ารีบร้อนนะครับ
ตัวนี้เปิด 250,000
250,000ผู้ใดอยากได้พ่อพันธุ์เนี่ย
ใจเย็นๆนะครับ ไม่ต้องรีบร้อนนะครับ
ไป
ครับช่วงเช้าได้ซื้อได้ขาย
พัฒนาเนี่ย
หาเสียนั่นได้
เราอยากกินข้าวกินน้ำร้านค้าร้านขายอาหารการ
อันนี้ครับ
ไปหาเสียนั่นได้
กินนะครับกาแฟอ่อนๆนะครับด้านหน้ากระบะต้องโข
ราคาเท่ากัน
นี่พี่น้องครับนี่ไอ้ตัวนี้นี่
ที่ทุกนะครับ ร้านค้าอาหารการกินร้านตะวันออกนะครับ
ของแท้เลยบอลลูกเบิ้มของแท้มาครับนี่
ก็จะมีในส่วนของเครื่องหนัง
มีใบมีหยังเรียบร้อย
มีหลักฐานให้ครบเลย
นะครับขาหมูเล็บ
ครับ
ตรวจดีเอ็นเอกันได้
ท่านไปนะครับอยากได้ขาหมูเล็บ
อู้สุดยอดครับพี่น้องนี่เจ้าโบ
ด้านตะวันออกตัวตู้เวทนะครับขึ้นมาขายมาเนี่ยนะครับ
ร้อยล้าน พันล้านบ่ เจ้า
ขายจริงๆนะครั้บ
<laughs> โอ เปิดได้250,000ครับพี่น้องนี่
เครื่องประดับตกแต่งวัวควายที่ขาย
อายุ 3 ปีแล้วดิเป็นพ่อพันธุ์ได้เลยครับ 156 57เมื่อกี้ครับที่ผมวัดเบิ้ง
แล้วอยากเอาไปเลี้ยงอยากเสริมนะครับยาบำรุงนะครับเครื่องประดับ
นะครับโอ้เบิ้งพาเบิ้งข้างไทยกันก่อน
นะครับในส่วนของวัวของควายนะครับดูแลกันไปสุขภาพนะครับด้านตะวันออก
ไงเลยครับบุตรเบิ้งใคร
ห้างแดงนะครับห้างแดงได้ดีเป็น
อันทะกันครับ นี่พ่อพันธุ์นี่ตัวนี้สุดยอด
ที่ขายนะครับแต่หลายๆอย่างนะครับ
250,000พี่
ของหัวอาหารเถิด
โอ้เอาบอกเบอร์พี่น้องไว้เนี่ย
ส่วนของวัว ผ้ามือสองนะครับไอ้หนาวหนาวกันหนาวด้านตะวันออกนะครับ
ครับ ครับ
083 281 9991
ช่วงเช้าให้พ่อแม่พี่น้อง
ของ
เสียนั่นนาคาเหมือนเดิม
ไปพิจารณากันไปเรื่อยๆนะครับ
เสียนันนาคานะครับ เพิ่นเอาพ่อพันธุ์มาเปิดให้พี่น้องได้เบิ้งมานี่เจ้าโบ้
ร้อยล้าน
ร้อยล้านนะครับ ลูกเบิ้มพันล้านนะครับนี่ ของแท้ครับเพิ่นว่ามีหลักฐานให้นะครับเอาพาพี่น้องมาเบิ้งของง่ายๆกันเลยมานี่250,000ครับพี่น้อง เจ้าโบ้พันร้อยล้านเฮานะครับหน้าตาดีนะครับ รูปร่างไง นี่แหละครับ
ใช้เชื่องดี
เชื่องเนาะ
ปล่อยนะครับปล่อยเข้าได้เลย
เอาไปยืนฟาร์มได้เลยนะครับเนาะพัฒนาสายพันธุ์กันได้ตัวนี้ โอ้สวยๆครับ เอามันๆครับพี่ครับโอ้ได้เบิ้งของงามของง่ายมือนี่พี่น้องครับ
เดี๋ยวเอาตัวนั่นตัวเก้าตัวเดิมมาให้โชว์อีก
<laughs> ใส่ตัวไหนตัวไหน
ตัวเผือก
ตัวเผือก เอาครับ หลังจากเบิ้งพอพันธุ์ใส่ตัวเจ้าโบ้ร้อยล้านไปแล้ว เพิ่นก็มี พอพันธุ์นี่ครับ ของควายเผือกขึ้นนะครับนี่ อันนี้เป็นเชื้อสายไหนพี่
ตัวนี้ ผสมเทียมของแก้วฟ้า
ผสมเทียมของแก้วฟ้า
ครับ2 ปีกับอีกเดือนหนึ่งตัวนี้ครับ
2 ปีเดือนหนึง
ครับ
โอ้พ่อผสมแล้วสิพ่อเป็นพ่อพันธุ์แล้ว
เพิ่งทับได้4 ตัว
อ๋อพึ่งทับนะครับ แต่ว่าน้ำเชื่อกับพ่อมแล้ว
พร้อมนะครับ
พร้อมแล้วครับสูงเท่าไหร่ครับนี่ได้วัดเทียบป่ะ
รถลอยซีหาปะเรามา
100ครับ143ครับ ประมาณละ ครับ
4 3 4 4
มีซื้อป่ะนี่
ตัวนี้
ได้ตั้งซื้อป่ะ
ท่องเจ้าท่อง
เจ้าทอง เป็นไอ้ลูกของแก้วฟ้าป่ะ
ตัวนี้มีใบมีหยังลูกแก้วฟ้าครับ
ลูกแก้วฟ้าเลยเนาะมีหลักฐานให้
ครับมีหลักฐานมีใบให้
โอ้ครับพี่น้องครับนี่
โอ้ย
สูง143ครับ44นี่แหละ
ครับ
ตัวนี้นะครับ พอพันควายเผือก
2ปีกับอีกเดือนหนึงครับ
2 ปีกับเดือนหนึง
ครับ
อู้หน้าตาสวยครับรูปร่างไงนะครับเพิ่นมีควายพอพันธุ์อยู่2 ตัวครับมาเปิดให้พี่น้องเบิ้งเปิดไลฟ์ไหมครับตัวนี้
ตัวนี้เปิดอยู่350,000ครับ
350,000
ครับ
ต่อรองกันได้คือกันเนาะ
ครับผมต่อรองไหนเหมือนเดิมครับ
ผู้ใดที่ว่าอยากได้พ่อพันธุ์ไปพัฒนาพันธุ์กันสายพันธุ์กันเนาะ
ครับ
โอ้หมอเลยนะครับเพราะว่าจะเป็นนี่เจ้านี่เจ้าเอาเจ้าโบ้ร้อยล้านครับ
ครับ
เจ้าทองลูกแก้วฟ้า
ท่องครับ ครับ
ของแท้เนาะพี่เนาะ
ครับผม
โอ้พี่น้องครับนี่มาเบิ่งของใหญ่ก่อนเลยครับอันนี้350,000พี่
ครับ
350,000ครับสำหรับเจ้าทองเขานะครับ2 ปี 1 เดือน
ครับ
พร้อมที่จะไปเป็นพ่อพันธุ์ได้เลย
ครับ
เอาบอกเบอร์พี่น้องไว้อีกรอบนึงพี่ ครับ ครับ
083-281-9991
ของเสี
เสียนั่นนาคาครับ
ยนันนาคาเพิ่นเอาพ่อพันธุ์มา2 ตัวเมื่อนี่ครับมาให้พี่น้องได้เบิ่งกันของง่ายๆกันเลยครับเปิดหัวมากก็เจอของง่ายๆกันเลย
ครับ
<laughs> อันนั้น250,000ครับนี่350,000เอาผู้ใดที่ว่าอะไรครับเพื่อเสียจังหวัดอื่นเพิ่นเห็น นี่เอาไปเป็นพ่อพันธุ์เนี่ยสายพันธุ์หน้ากันได้เพราะว่าจะเป็นเจ้าโบ กับเจ้าทองนะครับพ่อพันธุ์สายพันธุ์หน้านะครับนี่ลูกแก้วฟ้านั่นลูกเบิ้มนะครับเนี่ยหลักฐานครบนะครับ
ต้องหามึงดากได้
ครับผมนี่เบิ้งพุ่มหางอู้หูพี่น้อง เอาพาพี่น้องเบิ้งความงามครับมื้อนี้ พุ่มหางยาวจรดพื้นทั้งสองเลยครับ เกือบหอดพื้นหมดแล้วครับพุ่มหางไง กกหางนี่ไม่ต้องห่วงครับเอาสมบูรณ์แบบทุกอย่างครับนี่เหมาะสำหรับเป็นพ่อพันธุ์เลย นะครับ เอาขอบคุณครับพี่ที่เอามาให้พี่น้องเบิ้งมานี่
ครับครับ
เพื่อเสียทางอื่นเพิ่นอยากเห็น
ครับผม
เพิ่นอยากไอเอาไปยืนฟาร์มเพิ่นนะครับ
รถ
โอ้มันตื่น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 
ลูกมัน
ลูกกวนบอกว่า
บ่อยากให้ลูกกินนม
เอาเบิ้งของไงไปแล้วเบิ้งของน้อยกันนี่ครบแม่ลูกลูกตัวน้อยเห็นบ่นี่ลูกแม่ลูกภูนะ
ลูกครูลูก
ลูกภูพ่อ โอ้แม่น้อยเปิดไลฟ์ในพ่อเนี่ย
เปิด43
43
เอา45ซะลูก
45บ่เอา45กับ45พ่อ45กับ45เพื่อพี่น้องอยากเอาไปเลี้ยงเนาะ เอาบอกเบอร์พี่น้องไหมพ่อ
เบอร์อยู่น้ำพออยู่หลังโทรศัพท์
อยู่หลังโทรศัพท์มาผมมือให้ โอ้ยลูกกับกวนแม่คนแม่ลูกดูดมนะ
มันเจ็บนมดิลูก
ว้า <laughs> เอาพี่น้องครับเบอร์062นะครับ1201236ของพ่อยังครับ
พ่อเลี้ยน
พ่อเลี้ยนจาก บ้านไหน
บ้านเทียมนี่ละ
บ้านเทียมเฮานี่เนาะนี่เพิ่นเอาควายอันแม่ลูกมาในบ่เด้อเบิ่งลูกกับกวนแม่จะดูดนมจบอยู่เอาพี่น้องครับผู้ใดอยากเอาไปก็โทรไปหาพ่อเลี้ยนเลย45พ่อ เอา45ครับเปิดตัวรองได้นะพ่อเนาะ
เออ
ครับผมเอาไปมัดไว้กันพ่อโอ้ย
ลูกมัน
มันจะเรียนชนมูแล้วนี่
มันเจ็บนมมัน
อ๋อมันไปกวนแม่มันเหมือนพวกนี้ ลูกกระดูดนมจบอยู่ครับ เอา45เนี่ยของพ่อเนี่ยคมนี่ ครับครับครับมาเบิ้งแม่นี่กันนี่
เออลง
108
แม่นี่นี่
138
ไอ้สูง138ครับวัดเมื่อกี้นะครับสูง138บวกนะครับนี่ท้องบ่ในแม่เนี่ย
ท้อง2 เดือนกว่าลูก
ท้อง2 เดือนกว่าของพ่อคุ้มฝูงเขาบอกเลย
ธรรมดา ใหญ่แต่ว่าธรรมดาลูก
พอไงแต่ว่าเป็นไง
ใหญ่ ใหญ่ใหญ่เป็นธรรมดาลูก
เป็นพ่อคุ้มฝูงเขาเนาะ 2 เดือนแล้วตี2 เดือนแล้วบอกแม่ เอาพี่น้องเบิ้งนี่แม่นี่เนี่ยจักปีแล้วนี่แม่อายุนี่ แม่ค่อยแม่จักปีแล้ว
มันได้ลูกสองแล้ว
ลูกสองแล้วในท้องในสาม
บ่ในท้องนี่สองลูก
ในท้องที่สองลูกแรกนี่ส่งลูกใดไปลูกสาว
ลูกสาวเพิ่นบ่ให้ลูก
ลูกชาย ลูกสาว
ลูกสาวเพิ่นบ่ให้
แม่เปิดไลน์มานี่
75,000ลูก
75,000ตัวรองกันได้นะแม่เนาะ
ต่อรอง
ตัวรองกันได้ แม่นี่นะครับสูง138บวกครับวัดไอ้เมื่อกี้นะครับ138บวกนะครับ สูง108บวกเปิด75,000นะเอาเบอร์พี่น้องไว้ได้แม่
093
ครับ
0545323 นะ
ของแม่
ของแม่ 080
ครับ
434
ครับ
โอ้อัน 0802643488ลูก
ของแม่ยังครับนี่
ของแม่นุ่งลูกล่ะ
แม่น้องจาก
เออแม่นุ่งบันคอ
บ้านคอคือเขาเอาเพิ่นเอาแม่นี่มาเนี่ยสูง138เพิ่นเปิดได้75,000นะแม่เนาะเอาผู้ใดสนใจแม่นี่ไปพัฒนากะโทรมาหาแม่นงได้เลยนะครับนี่75,000เพิ่นเปิดราคาไว้นะครับ
ต่อรองได้
กับต่อรองได้นะแม่เนาะ
คันบ่ไก่ส่ง
ขันบ่ไก่ส่งให้
บ่ไก่
อ๋อครับผมครับมันมาครับแม่ครับ
เออคันไก่
มันไกลกับตามระยะทาง
ไปตรง
ครับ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  เอาครับมาเบิ้งโคมแม่นี่กันนี่ครับนี่ แม่นี่ลูกผู้ลูกแม่เนี่ยพ่อ ลูกผู้เนาะลูกผู้แม่นี่สูงเท่าไหร่พ่อ
ประมาณ130กว่า
เอาปักเลยครับปักให้พี่น้องเบิ้งเลย อาจจะตื่นไหมเนาะอาจจะตื่นไหมเอาคอยปัก
รถว่ามาได้เขาโรงเรียนนั่นเดี๋ยวนี้ 139ครับ
ร้อยประมาณ138เนาะประมาณ138นี่แหละครับพี่น้องครับนี่คมแม่ลูกนะครับนี่ลูกไหนแล้วเนี่ยพ่อ
ลูกสอง
ลูกสองแล้วในห้องว่างบ่
ว่างครับ
ว่างเนาะสิเปิดร้านไหนพ่อ
65,000
65,000ต่อรองได้เนาะ
ต่อรองได้
ต่อรองได้สำหรับแม่นี่สูงร้อยประมาณ30เอา37ก็ได้ครับ38ก็ได้38นี่แหละ ว่าพ่อว่า139ผมก็ขี่รถลงให้นะครับเพื่อ บ่ว่าเพิ่นปักเมื่อกี้138นะครับนี่ลูกผูเนาะพ่อเนาะจักเดือนแล้วนะ
ลูก2 เดือนครึ่ง
2 เดือนนะครับโอ้หน้าตาดีนะครับลูกหน้าตาดี
ลูกบ้านนี้มาตั้งแต่
โลนบ้านนะพ่อเนาะโลนบ้านเปิดไปเท่าไหร่ก็พ่อ
65,000
65,000บอกเบอร์พี่น้องไหมเนี่ยครับ ครับ
0646768892
ของพ่อนะครับ
วเวท
พ่อเวชจาก
บ้านโคกลาน
อำเภอบ้านผือเขาเนี่ยบ่
อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดร
อ๋อเปิดโคมไม่ลูกไว้65,000เอาต่อรองราคาได้ครับพี่น้องครับเอาพี่น้องมาฟังคอยพ่อพันกัน นี่ครับตัวสองตัวได้บอกว่า ตัวนี้บ่ ตัวนี้บ่ตัวใหญ่นี่บ่
ครับ
ไซส์ได้ครับนี่พ่อนี่
ว่าลูกเบิ่มละ
ลูกเบิ่ม
เจ้าบอกมา
ลูกเบิ่มมันบ่ครับ สูงเท่าไหร่ครับนี่
ประมาณ
เอาวัดเลยครับนี่มานี่วัดนี่138 38ครับ138บวก38บวก เพิ่นว่ามาลูกเบิ่มติ
คนว่า
เพิ่นว่านะครับนี่เอาให้น้องเบิ่งนะครับนี่ พอพันสายพันหน้า นี่ครับ
ดีทำไหม
138ครับตัวนี้อายุปีแล้ว
2 ปีแล้วประมาณ2 ปีนี่ละ
พร้อมจะผสมเลยเนาะ เปิดไลฟ์ไหมครับตัวนี้
ลูกพี่มันเปิดร้านไหมลูกพี่ เปิดเท่าไหร่ลูกว่าเจ้า
100,000
เปิดไว้100,000ว่า
เปิดไป100,000นะครับนี่สำหรับ ลูกบึ้มนะครับนี่เพิ่นว่า เปิดไป100,000ครับผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกันได้เลยนะครับเบอร์ครับนี่บอกเบอร์นะ
ลูกพี่บอกเบอร์มา
098 647
2610นั่นเก้า
2610ของพ่
น้อย
อน้อย จากอำเภอยังครับนี่
ซ้ำสูงขอนแก่น
ขอนแก่นนะครับเนาะพ่อน้อยขอนแก่นมันเอา พอพันมาเมื่อนี่ตัวหนึ่งเปิด100,000มาสั่นเป็นว่านะครับต่อรองราคาได้ครับอันนี้เนี่ยบ่เปิดบ่ครับนี่
เปิดครับ
เท่าไหร่ครับนี่ 55,000อันนี้สายขอนแก่นบ่ครับนี่ สายขอนแก่นนะครับนี่ 55,000นะครับนี่ตัวรองกับพ่อน้อยจากขอนแก่นได้เลยครับเพิ่นเอาพอพันมา2ตัวนะครับ เอาครับมาเบิงโคมแม่ลูกกันนะครับของพ่อประสิทธิ์บ้านดุงคือเก่าเพิ่นเอามาโคมหนึ่งลูกตัวไหนพ่อ ตัวนี้บ่
นั่นอันนั้นบ่ว่าตัวใหญ่นี่
ตัวไหนตัวนี้ตัวใหญ่นี่
แม่น
ลูกภูบ่
เออไล่มันมาทั้งนี้นะ
นี่บ่นี่บ่
เออ
ลูกพูนป่ะเนี่ย
ครับครับนี่ล่ะ
อันนี้ครับพี่น้องลูกผูตัวใหญ่ๆนี่นะครับทอดปีไปนี่
โอ้ยมัน บ่ฮอดดอกมันประมาณจัก10 เดือนนี่ล่ะ มันยังกินนมอยู่แหม
โอ้หน้าตาดีอยู่ครับตาแต้มแก้มจำมีอยู่นะครับแม่นี่สูงเท่าไหร่ครับนี่วัดไป
สูง 138ได้อยู่ดอก
วัดไป
บ่ทันวัดให้เบิ่งนี่ล่ะ ได้บ่เอา
หันทางนี้มาหันทางนี้มา
ทางนี้เนาะ
ครับ138ครับได้อยู่ได้อยู่138ได้อยู่
138
อันนี้ครับตาแต้มแก้มจำมีนะพอเนาะ
สูงดี นี่
ตาแต้มมีอยู่นะครับนี่ลูกไหนเลยในห้องว่างมั้งครับนี่
ท้องมันม่านแล้วม่านอ่อนๆ
มันอ่อน
ม่านอ่อนทับแล้ว
พอคุมฝูงเขา
แม่น
ลูก พอคุมฝูงเขากัน
แม่น
นะครับเปิดไลฟ์ไหนพ่อ
โอ้ยเปิดไว้77,000
77,000
77,000
77,000สำหรับแม่นี่นะครับ
ครับ
สูง138กับลูกไส้
แม่น
เปิดไป77,000เนาะต่อรองได้อีก
77,000ต่อรองได้
เอาบอกเบอร์พี่น้องมาเนี่ย
063
ครับ
0578
ครับ
223
ของพ่อประสิทธิ์บ้านดุง
พ่อประสิทธิ์บรรดุ
เพิ่นเอาควายคมไม่ลูกมานะครับนี่ตัวนี้กับลูกภูตัวนี้ไม่รู้ว่า
แม่น
แข้งขาบักแง่เลยพุ่นนะ แข้งขาบักแง่เลยนะครับเปิดไป75,000
ครับเอ้ย 77,000
โอ้ย <laughs> ต่อไปให้แล้ว ต่อไปให้แล้ว75,000ติ 70,000เปิดไป77,000เนาะ
มีรถ
มีรถส่งให้
77,000มีรถส่งให้
อ๋อครับครับครับเอายังมีโคมนึงนะครับของพ่อประสิทธิ์นะครับนี่โคมแม่ลูกคือกันนะครับเป็นลูกผัวพ่อ
ลูกผูครับ
ลูกผูแม่นั่นสูง134นะครับวัดกันแล้ว
ครับ
นะครับท้องว่างปะ
ท้องกับมานอนๆคือกันครับ
มานอนด้วยกัน
มานอนๆ
จักเดือนนอนๆนี่
ประมาณจัก 2-3 เดือนนี่แหละประมาณนี้แหละ
2-3 เดือน
เพราะว่ามันก็มีตัวคุ้มฝูงอยู่
ครับครับครับอันนี้เอาให้พี่น้องเบิ่งลูกผูครับนี่ ลูกผูกับแม่นี่สูง134นะครับนี่แม่นี่สูง134นะครับ เสื้อสายบ้านห้อยเนาะ
เพื่อสายบ้านเท่านี่ละ
ครับเปิดไลฟ์ไหนพ่อ
ไม่เปิดไว้73
73
ก็ต่อรองกันได้อยู่
ต่อรองกันได้อีกนะครับสำหรับโคมแม่นี่นะครับสูง134ลูกผูนะครับนี่
ครับ
เปิดไป73นะครับ เสื้อสายบ้านเฮานะครับต่อรองราคากันได้นะครับ เอาบอกเบอร์พี่น้องมาอีกเนี่ย
มีรถรับส่งให้
มีรถส่งให้เก่านะพอเนาะ
ครับ
เบอร์โทรศัพท์
06 3
ครับ ครับ
0578 223
พ่อประสิทธิ์บันดุง
ครับ
อุดรธานีเอามา2โคมแล้วพอเนาะ
ครับ มีแม่นางอีกอยู่
มีแม่นั่งอีกบ่ตัวไหนอีกครับ ตัวนี้ แม่สาวบ่จักปีแล้วนี่
แม่สาวปีกว่า
ปีกลัวๆเชื้อสายบ้านเฮาบ่
ครับ บ้านเท่านี่แหละครับ
บ้านเฮานี่สูง 129
129
นะครับ เปิดเท่าไหร่ครับนี่
โอ้ยเปิดไว้บ่หลายเปิดไว้43
43
ต่อรองกันได้
ต่อรองกันได้นะครับสำหรับแม่นี่นะครับปีกว่าๆพร้อมที่จะเอาไปพัฒนากันเลยเนาะ
ครับ
เอาให้พี่น้องเบิ้งรอบๆตัวกันนะครับกกหางค้นหางกัน นะครับเชื้อสายบ้านเฮาเปิดไว้43พ่อ
ครับ
43นะครับสำหรับสาวนี่นะครับนี่ ผู้ใดสนใจตัวไหนก็โทรไปหาพ่อประสิทธิ์ได้เลยเนาะอยู่บ้านดุงมีรถส่ง
ครับผม ครับ ครับ
ให้
มีรถรับส่ง
ครับอยู่ไกลส่งให้ฟรีเลย
แม่น
<laughs> ครับพี่น้องครับเพื่อนเอามา2โคมนะครับแล้วก็แม่สาวแม่นี่นะครับสูง129นะครับเปิดไว้เท่าไหร่ก็พอ
เปิดไว้43
43 43,000เนาะ
ครับ 43,000ต่อรองเลย
ต่อรองราคากันได้นะครับ ผู้ใดสนใจก็โทรไปเลยนะครับของพ่อประสิทธิ์นะครับมันมาครับพ่อครับ
ครับ
เอามาเบิ้งแม่สาวแม่นี่กันนะครับนี่แม่สาวแม่นี่จักปีแล้วครับนี่
ประมาณ2 ปี
2 ปีพ่อผสมเลยเนาะ พ่อผสมเลยนะครับนี่
ความสูงจังหวัดวัดน้ำเนี่ย
130เท่าไหร่ครับ133บ่ 34
ครับ ประมาณนี้ครับ
33เนาะ
ครับผม
133สำหรับแม่นี่นะครับนี่ อายุ2 ปีขึ้นแล้วไปนี่
ขึ้นแล้วครับขึ้นมานี่เลย
ขึ้นมานี่เลย
ครับพร้อมพร้อมพร้อม
โอ้ผู้ใดเอาไปก็คือเอาไปทับเลยเนาะไปสมเนาะ เอาผู้ใดที่ว่าอยากได้แม่พันธุ์นะครับไปดูพัฒนากันนะครับแม่นี่สูง133บวก เชื้อสายบ้านเขาเนาะ
ครับบ้านๆครับผม
บ้านเขานะครับจะเปิดไลฟ์ไหนครับ
เปิดอยู่45ครับ ครับผม
45ต่อรองราคาได้
ต่อรองกันได้
บอกเบอร์พี่น้องไหมนะ ครับ ครับ
065-581-3289 ครับผม
ของพี่นะครับ
ยอดราชันครับ
ยอดราชันจากอำเภอ
จากอำเภอกุดจับครับ
กุดจับอุดรธานีเขาเปิด
ครับผม
แม่สาวไม่ได้ไว้2 ปีพร้อมผสมเลยนะครับ45ดิ
ครับผม
45นะครับสูง133บวกเนาะเมื่อกี้เนาะ เอาผู้ใดสนใจก็โทรไปต่อรองกับพี่เพิ่นได้เลยนะครับอยู่กุดจับอุดรธานีเขานะครับ เปิดไว้45ครับพี่น้องครับ
ครับเข้าไปเบื้องได้ครับในเพจคอกวัวยอดเจริญฟาร์ม
เอาบอกเพจพี่น้องไว้
ครับผมเข้าไปในติดตามทั้ง Facebook นะพี่น้องคอกวัวยอดเจริญฟาร์มราชาน้อยเอลสปริงครับผม
ครับ อยู่ในฟาร์มก็มีเรื่อยๆผู้ใดสนใจก็ติดต่อไปเลยครับ
ครับไลน์ครับ
มาครับพี่น้องครับมาเบิ้งโคมนี่กันก่อนนะครับนี่ โคมนี่มาใหม่พ่อ มาวัดให้แน่
130
ฮอดร้อยเท่าไหร่ก็ ประมาณร้อย
137
ครับ137ลูกภูพ่อ ในท้องได้บ้างวะนี่
ห้องก็มีได้5-6 เดือนแล้ว
หา6 เดือน พอคงฝูงเข้าไอ้เนาะ นี่ลูกชายครับเป็นจักปีแล้วนี่ ฮอดปีไป
11 เดือน
11 เดือนเปิดไลฟ์ในพ่อคมนี่
120,000
120,000ตัวรองกันได้เนาะ ตัวรองกันได้สำหรับแม่นี่สูง137นะครับ
ครับ
สูง137นะครับแม่นี่อ้างไงครับนี่ ท้องมันเกี้ยแล้ว5 เดือนแล้ว
มันใน5 เดือนครับ
5 เดือนแล้ว120,000แล้วพอเนาะแล้วก็แม่นั่นเด้ เปิดเท่าไหร่50,000สูงเท่าไหร่ขึ้นเมื่อกี้วัดนะ137ด้วยกันนะครับนี่สูงเท่ากัน137แม่นี่พ่อผสมไหมนี่พ่อ
ยังครับยัง
ยังบ่ปีเท่าไหร่แล้ว
ปี3
ปี3 เดือน
แต่ว่ายังไม่ได้สม
อ๋อยังไม่ได้ผสมแต่ว่าอายุพ่อผสมแล้วบ่2 ปีกว่าแล้ว อันนี้เท่าไหร่ก็ อันนี้40เปิดเท่าไหร่ก็พ่อ
มันเอาราคาอัน
50,000 50,000
55,000กับ120,000เนาะพอเนาะเอาบอกเบอร์พี่น้องไหมเนี่ย
0844965897
<laughs> อีกรอบนึงอีกรอบนึง ครับ
0844965897
ของพ่
ครับ
อยังครับเนี่ย
พอซัก
พ่อซักอำเภอ
เพื่อนหนองหานครับ
หนองหานอุดรธานีเฮานะครับเอาโคมแม่ลูก120,000แล้วก็แม่นะแม่นางนี่50,000เอาสนใจโทรไปเลยนะครับ เอามาเบิ้งโคมนี่กันครับนี่ลูกแม่เนาะพ่อเนาะ ลูกแม่ฮอดจักเดือนแล้วครับเนี่ย
เออลูกบางทีพวก8 เดือนละ
8 เดือนพ่อไอไปวัดได้ปะจับไปวัดได้ปะแม่นี่สูง
วัดบ่ได้ดอก
วัดไว้เนาะ ประมาณ
336 37 37
36 17เนาะ ประมาณนี้นะครับนี่ท้องว่างปะพ่อ
ว่างสงสัยท้องว่างแหละ
ท้องว่างอยู่เนาะ ท้องว่างอยู่นะครับแม่นี่ตาแต้มแก้มจ้ำมีนะครับลูกสาวกับหน้าตาดีลูกสาวหน้าตาดีอยู่นะครับ บรรทายมนงามดีเลย อ่องคอตาแต้มชัดเจนครับแม่นี่นะครับอัตลักษณ์ชัดเจนเลยทรงลูกดี นะครับ หน้าตาสวยนะครับเอาเปิดไลน์ได้พ่อ
85
85,000ต่อรองราคาได้ปะ
ได้
ต่อรองราคาได้เนาะ
เออ
เอาบอกเบอร์พี่น้องไปได้พ่อ จำอีกได้ปะ มาผมเบิ่งให้096นะครับ2458959ของพ่
ลาด
อรัฐจากอำเภอ
อันไอ้อุดร
อุดรอำเภอเมืองอุดร
อำเภอเมือง
อำเภอเมืองอุดรเพิ่นเอาโคแม่ลูกมานี่เปิดไป85,000นะพ่อเนาะ แม่สูงประมาณ137นะครับนี่ ลูกสาวนะครับลูกสาวนะครับตาแต้มแก้มจำชัดเจนนะครับลูกแรกป่ะพ่อลูกใด
ลูกสอง
ลูกสองแล้วเนาะไอ้ท้องว่างอยู่ ท้องว่างอยู่นะครับพร้อมที่จะเอาไปผสมได้ เปิดไป85,000นะพ่อเนาะ ต่อรองราคาได้นะครับผู้ใดสนใจโทรไปหาพ่อรัฐเลยนะครับอำเภอเมืองอุดรธานีนะครับเพิ่นเอาคมแม่ลูกมาเปิดไป85,000ครับพี่น้องครับ เอาครับมาเบิ่งควายแม่นี่กันนะครับนี่ อายุปีแล้วครับนี่
อายุกัน2 ปีนี่แหละครับ
2 ปีพ่อผสมนะพ่อเนาะ พ่อผสมแล้วแม่นี่สูงเท่าไหร่ครับจับปักให้เนี่ย128บ่ ประมาณนี้บ่128 128มันเปิดไลฟ์ในพ่อ
เปิด35ครับ
35,000ต่อรองราคาได้นะครับเนาะ เอาผู้ใดเอาแม่นี่ไปนะครับพัฒนากันนะครับพร้อมผสมเลยนะครับเปิดได้35,000ต่อรองราคาได้ เอาบอกเบอร์พี่น้องไหมนะครับ
082
082
1161
1161
328
328เปิดควายแม่สาวนี่ไว้
35
35ต่อรองราคาได้ครับเอาพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรไปหาพ่อยังครับนี่
พอแฝงครับ
พ่อแฝงอำเภอ เมืองอุดรบ่
บ่อยู่อำเภอ กุมภาวะครับ
กลุ่มภาวะอุดรธานี เปิดแม่สาวไม่นี่ไว้ครับ35ครับต่อรองราคาได้ เอามาเบิ่งแม่สาวตัวนี้กันครับนี่แม่สาวตัวนี้จักปีนะครับพี่
ปีกว่าครับ
ปีกว่าวัดให้พี่น้องมั้งเนี่ย
2 ปีกว่าจะเข้า3 ปี
วัด
ทางไหนเนาะทางนี้เนาะ
มาแม่นครับ จะพร้อมจะใกล้ๆผสมแล้วเนาะ
ครับ
โอ้ฮอต
ติดสัตว์แล้วครับ
137
137 38
37เนาะ 37บวก
ครับ
37บวก
ครับ
แม่นี่นะครับนี่ตาแต้มแก้มจำมีนะครับอ่องคอมีนะครับโอเผาใหญ่ลักษณะเด่นเลย นะครับ สูง137เนาะ
ครับ
สูง137ลำตัวยาวเลยนะครับ ตัวนี้
ตัวยาว
ติดสัตว์แล้วครับนี่
ครับติดแล้วครับ
ติดแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ผสมเพีย
ยังครับยัง
ยังเนาะ เอาผู้ใดเอาไปคือพร้อมผสมเลยนะครับแข้งขาดีอยู่ครับ
พร้อมผสมนะครับ
ลำตัวยาวดีสูง137บวกครับหน้าตาดีอยู่นะครับ
ครับ
เปิดไว้ไลน์นะครับ
เปิดไว้57ครับ
57,000 ต่อรองราคาได้เนาะ
57,000 ได้อยู่ครับ
บ่มีตำหนิเนาะคอยนะ
ครับไม่มีครับ
บ่มีตำหนิ พี่น้องครับนี่57นะครับแม่สาวแม่นี่พร้อมผสมพันธุ์เลยนะครับตาแต้มแก้มจำมีอ่องคอชัดเจนนะครับ
ครับ 17
57,000
เอาไป
แม่นบ่พี่ 57,000บอกเบอร์พี่น้องไว้นะ
ใช่ 57 ครับ 098
ครับ
149
ครับ
9214
ของห้อยของพี่
จอม จอมครับครับผม
จอม อำเภอ
อำเภอบ้านผือนี่ครับบ้านนาสีอำเภอบ้านผือ
บ้านผือ อ๋อบ้านผือเพิ่นเอาแม่สาวแม่นี่มาเปิดให้พี่น้องเบิ้ง57,000ต่อรองราคาในสูง137บวกนะครับ สูงยาวนะครับนี่ทำตัวยาวเลยนะครับเปิดไป57,000ครับราคาดีครับราคาดี มันมาครับพี่ครับ
จักเกียรติ
เอาเบิ้งแม่นี่กันครับนี่แม่ใหญ่เลยนะครับนี่ท้องไปนี่พ่อ
ห้อง6 เดือน
ท้อง6 เดือนแล้วของพ่อบ้านเขาบอกตรงเด
พอกลมครับ
พ่อกรมปศุสัตว์ จากข้างไหนครับเชื่อมัน เชื่อ
มาจากเขากวางครับ
ขอนแก่นบ่ครับนี่ แม่นี่นะครับนี่โอ้ตาแต้มแก้มจำมีอยู่นะครับพี่น้องครับเขาใหญ่เลยนะครับนี่สูง141ครับวัดเราเมื่อกี้ท้อง6 เดือนแล้วพ่อ ท้อง6 เดือนแล้วนะครับอ่างใหญ่เลยนะครับเปิดร้านได้พ่อ
7 7 7ครับ
77 77,000นะครับนี่แม่นี่นะครับสูง141นี่ครับท้อง6 เดือน เพิ่นเปิดไป77,000นะครับนี่ เอาผู้ใดที่ว่าอยากได้แม่นี่ไปพัฒนาเนี่ยดูแลเนี่ยโทรไปหาพ่อเขาเลยเบอร์ยังครับนี่ บอกเบอร์พี่น้องไว้นะ
088
088
3075
3075
113
อันนี้ครับ
113
113ของพ่อยังครับ
คอแดงครับ
พ่อแดงจากขอนแก่น
ขี่ได้เด่น
ขี่ได้พร้อมเชื่องเนาะ โอ้แม่นี่ขี่ได้พร้อมเส้นเขาบอกไงเลยนะครับนี่เปิดไป77,000นะครับ ตาแต้มมีชัดเจนนะครับ แข้งหนาขากับเล็บกาบเล็บใหญ่เลยครับแม่นี่ขาหนาหนาดีนะครับสูง141เอาผู้ใดสนใจก็โทรไปหาพ่อเพื่อเลยนะครับอยู่ขอนแก่น นะครับเปิดไป77,000เนาะ ครับประมาณครับพ่อ เอานี่ครับพี่น้องครับสำหรับอาทิตย์นี้ก็ได้สอบถามกันไปคร่าวๆนะครับสำหรับราคาควายตลาดนัดบ้านเทื่อมนะครับอำเภอผือ จังหวัดอุดรธานีนะครับมีนัดกันทุกวันอาทิตย์นะครับผู้ใดที่ว่ามีควายมีงัวกับเขามาแลกเปลี่ยนซื้อขายกันได้นะครับอยู่บ้านเทื่อมนะครับอำเภอผือจังหวัดอุดรธานีทุกเสาร์วันอาทิตย์ครับพี่น้องครับเดี๋ยวสำหรับที่นี่ขอพูดหลายนะครับที่ติดตามรับชมกันนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้นะครับให้ช่องณัชชาพาเที่ยวนะครับอันมีบ่มีธุระด่วนนะครับผมก็จะมาอัปเดตให้พี่น้องได้รับชมกันทุกอาทิตย์นะครับสำหรับอาทิตย์นี้สวัสดีครับ